อ่านี่คุณคุณคุณธนกฤตนะครับ
มีอะไรเหรอครับ
วันนี้จะมาเล่นอะไรกันดีเหรอครับ
อืมแล้วแต่คุณล่ะครับมันจะเล่น
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเรานะคะบอยนะคะ โอเคมาเราวินั้นที่ทางหาด channel ครับวันนี้ก็ เราจะมาเล่นกันครับเราเราไปดูเกมที่เราเลือกมากันเลยดีกว่านะ วันนี้จะมาเล่นทายคำถามนะครับ ผู้เข้าแข่งขันก็จะมีคุณ
เฟิร์ส
กับคุณเฟิร์นครับ
และก็ผม ที่ชื่อว่าพฤกษ์
คุณธนกิจนะครับ ไม่
และก็ คุณโอเว่น
ไม่ใช่ผมไม่ได้ไม่ผมมานิดาเล่นหา channel นะครับ วันนี้เรามาทายกันเลยครับ ผู้โชคดีนั่นก็คือคุณเตชี้ไปที่สี เตชี้ไปที่สีฟ้าครับแสดงว่าคุณ นี่เดี๋ยวซูมกล้องหน่อยนี่แสดงว่าคุณธนกิจนะครับได้เป็นคน ใบครับเชิญทายคำถามของคุณเลยครับ เชิญทายสิครับ
บางอะไรเอ้ย ลังอะไรคนชอบกินลังอะไรคนชอบกิน
ลัง
เอ้ยลองอะไรคนชอบกิน
ลังกอง
เออ เออแล้วเดี๋ยวผมจะทายคุณต่ออีกคำท้าหนึ่ง ลองอะไรคนไม่ชอบกิน ไม่ ยอมไหมครับถ้าลองถ้าถ้ายอมไปแปะตรงนี้
อืม
ด้านข้างโอเว่น
ล่อง เรือกลับบ้าน
ผิดลองอะไรที่คนไม่ชอบ กินมีคำว่ากินนะครับ
ลองไม่กิน
ผิดครับ
เราได้เวลาครับเราแบบ
โอเคครับยอมไหม โอเคลองอึกับลองฉี่ครับ ก็จริงไหมอ่ะคนไม่ชอบอึกับไม่ชอบฉี่
ทำไมอ่ะ
พอพอเวลาฉี่โฟมฉี่ใส่หน้าเลย
โอ้ยโอเคนะคะ เชิญพบกับคำถามต่อไปนะครับ ตัวเข็มครับชี้ไปที่ใครครับ ชี้ไปทางนี้
ไม่
ชี้ไปทาง ชี้ไปทางชี้ไปทาง ชี้ไปทาง สี ส้มครับ
เปิด
ไม่ครับไม่ใช่ครับชี้มาทางสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
ไม่สนุกเลยอ่ะ อยากขึ้นไปข้างบนอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะนะ
พี่เว้นไป
กด subscribe นะ
ไปเอาน้ำตรงนั้นมันมีน้ำอยู่
อ๋อตอนนี้มีใน channel เรามีสิบสองมีสิบสอง subscribe แล้วนะ
พี่เว้นด่ามันบ้างที
บ๊ายบาย